คือรอยยิ้มของฉันในวันที่แสนเหนื่อยล้า
Happy Birthday แม่ ย้อนหลัง ยิ้มเยอะๆอย่าเครียดนะฮะให้คนอื่นเครียดแทน
ยิ้มเยอะๆด้วย
ให้คนอื่นเครียดแทน
ครับ
อ๋อเราถ่ายรูปให้ผมเคลียร์แทนไม่ได้เครียดแทน
ฮะ ให้ผมเครียดแทนก็ได้
เฮ้ยเอ๊ะว่ะ
ความรักที่เธอส่งมา ผ่านสายตา
อะไรนะ
ซื้อของมาให้วันเกิดนะจ๊ะ
ไอ้เคเหรอ
เป็นไอเค
อ๋อ
ไอเคนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
เออเหรอโอเค
ไอเค ถึงจะตัวเล็กหน่อยแต่ไม่ใช่นะ
อ๋ออืมขอบคุณนะคะขอให้เจริญรุ่งเรือง
ไอเคนะแม่ครับ อ่ะโอ้ยพอหนูด้วย
ขอให้แกอ้าวก็ว่าขอให้เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
ขอบคุณครับครับเช่นกันแม่
ร้อยล้านพันล้านนะ
ครับแม่ครับดูดิดู
เธอต้องอวยพรแม่เพราะจริงแล้วอ่ะ
ขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนปิด TikTok ก่อนที่ บ้าโซเชียล ขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพนักงานแล้วก็ลูกๆตลอดปีตลอดไปครับแล้วก็อย่าเพิ่งรีบเกษียณกลับไปชุมพรนะครับอยู่ที่นี่ก่อนครับ
ดูถุงดิ
ฮะ
ถุงดิ
ของกินใช่ไหม เอาไหม
แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ คนที่ยืนข้างๆ
หน้ามันมีอะไรอะ
มีสิเนี่ย
คือหน้ามันประมาณว่ากลัวจะโดนด่าด่าอะไรวะ
นี่ลองเปิดดูอันนี้สีชมพูอันนี้เหมาะกับแบบลุคแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเดียวกันเลย
เรียนกับอะไรเรียนกับเสื้อใช่ไหม
ใช่
ครับ ได้ครับทากับไม้ด้า
ดูดูนี่ ไปเปิดในแม่น้ำมีความสุขมากครับ
คนนั้นต้องเป็นใจที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ